ไม่ได้ ทำคลิปไม่พูดแบบคนอื่นเขาไม่ได้ <laughs> อ่ะ เหมือนเดิมนะคะ กันแดดของเรา กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ แต้มห้าจุดบนผิวหน้านะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ ทาในปริมาณที่ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ก่อนออกแดดนะคะ ก่อนเผชิญกับ เอ่อ รังสีต่างๆ ทั้งรังสีจากโทรศัพท์ โทรศัพท์มือถือ เอ่อ แสงนีออน หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เป็นอย่างน้อยนะ ก่อนที่จะไปเผชิญกับรังสีตรงนั้นนะ แถมนะคะ กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะ ยังช่วยเคลือบปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆด้วยนะคะ บัวหิมะช่วยบำรุงฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรงนะคะ นี่พอ พอทาไปแล้วเห็นไหมคะ พอเซ็ตตัวเนี่ย ก็จะช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับผิวหน้าเราให้ขาวขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ แต่ไม่ขาวไม่วอกนะคะ ไม่วอกใช้ได้ทุกสภาพผิวนะ อ่า ลงคอด้วยนะคะ ลงให้หมดหน้าคอหลังคอนะคะ ใครที่มีปัญหาหลังคอดำนะ หลังคอดำต้นคอดำให้ทา เอ่อ ครีมไข่มุกบัวหิมะลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยกันแดดบัวหิมะแบบนี้นะ อันนี้คือพี่นุชทำแล้วแต่ทาจากบนห้องนะ เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้จะทำให้ดูนะคะ ว่าอ่ะขั้นตอนตอนเช้านะคะ ทาอย่างนี้อย่างนี้นะ อืม เนี่ยค่ะ พอทาปุ๊บเขาจะแห้งซึมลงสู่ผิวไปเลยนะคะ แล้วก็เคลือบนะคะ กันแดดเนี่ยจะเคลือบเคลือบปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะ ของไข่มุกบัวหิมะของพี่นุชนะคะ ครีมกันแดดไข่มุกบัวหิมะของพี่นุช ปริมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ ราคากระปุกละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตอนนี้พี่นุชจัดเซตนะคะ สอง เอ่อ สามกระปุก สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ห้ากระปุก สามร้อยเก้าสิบ จัดส่งให้ฟรีกรณีโอนนะคะ ก็คือสามารถที่จะปนได้นะคะ ของพี่นุชมีด้วยกันทั้งหมด สาม สูตรอย่างที่เห็นกัน พี่นุชจะมีแค่นั้นนะ แค่สามสูตรเท่านั้นนะคะ ไม่มีสูตรอื่นนะ นี่ เมื่อทากันแดดปกป้องผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ ตัว กันแดดเนี่ยเขาจะช่วยทำให้ พวก รองพื้นพวกสิ่งที่เราแต่งหน้าต่างๆเนี่ยติดทนตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ เวลาที่เหงื่อออกเนี่ยจะทำให้หน้าเราไบรท์ดูไบรท์ดูสว่างไม่ไม่ดำไม่หมองคล้ำนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะคนที่เป็นสิวใช้ได้นะคะ ไม่อุดตัน ไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนค่ะ ไปแล้ววันนี้